สวัสดีจ้า สวัสดี วันนี้วันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หรือว่า ปีคริสตศักราช สองพันยี่สิบ จ้ามื้อนี้เสมอจันทร์ก็จะมาอ่าย้อนอดีตสมัยเคยเลี้ยงควายสมัยแต่ก่อนเมื่อประมาณ สิบกว่าประมาณสิบแปด สิบเก้าปีคือยี่สิบกว่าปีที่แล้วนี่ละจ้าสมัยแต่ก่อน ใส่ชีวิตมาข้ามแม่น้ำมูลนี่ละจ้าจับหางควายพายหอเข่าแล้วก็ <laughs> จับหางมันแล้วก็ดึงตามไปเพราะว่าน้ำมันหลายเด้มันบ่คือสมัยซุมื้อนี่คันว่า เขาหลุดออกจากหางควายนะจ๊ะบ่อยากเอิ้นเขาว่าควายจ้ะเพราะว่าภาษาลาวเนี่ยเอิ้นว่าควายนั่นแหละจ้ากะเขาต้องใส่ไอ้เทคนิคอย่าง สุดยอดเลยเพราะว่าคันเขาจับแล้วเขาล็อกไว้อย่าให้หลุดเพราะว่าน้ำมันบ้านเขาเอิ้นว่าน้ำแกงน้ำแกงมันผัดแล้วมันสิหลุดเขาเสียชีวิตได้เขาก็เลือกควายตัวที่มันอ่าสมบูรณ์แข็งแรงหรือว่าเป็นตัวอ่าคล้ายๆจ่าฝูงก็ได้ตามไปเรื่อยๆเพราะว่าถ้าไม่มีลูกมันนี่คันจับควายตัวแม่นี่มันก็สิสามารถขามันสิดึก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 ตะกายน้ำมันอาจจะทำถือให้ได้เขาต้องมีเทคนิคจ้ะ แล้วก็ สิพาไปเบิงว่าปลา สมัยเมื่อที่ยี่สิบหรือว่าสิบกว่าปีที่แล้วแต่ถ้าเสมอจันทร์จำบ่ผิดมันเปลี่ยนแปลงไปขนาดไหนจ้ะอันนี้แมงทับจ้ะ อ่าแมงทับก็อยากไปหาเบิงคือกันแต่ว่าสิได้บ่ได้ก็ตามกันเบิงเลยจ้า แต่ว่าก่อนสิไปก็สิพาอ่าเพื่อนๆเนี่ยมาเบิง หอยได้จ้าขามมาต้อนนี่เลยจ้า หอยแม่น้ำที่ว่ามันไหลตามทอจ้า เป็นหอยไอ้เพิ่นเป็นหอยคล้ายๆว่า หอยอ่า คล้ายๆหอยโข่งเนี่ยจ้าเพิ่นสิแล่นมันสิมันสิคอยย่างย่างดึบดับดึบดับดึบดับไปนี่ล่ะจ้า ย่างไปสิอุดมสมบูรณ์นี่จ้าเพิ่นพา ลูกพาหลานเพิ่นย่างไปนี่เพิ่นเคลื่อนไปพร้อมกับน้ำเพิ่นก็มีนี่หนวดเพิ่นยาวๆนี่ล่ะจ้าสังเกตได้จากหนวดเลยจ้านี่หลายเติบอยู่นี่ เพิ่นไอ้ ไหลมาแต่แต่ข้างท่อน้ำจ้า Amazing ธรรมชาติจ้าแม้สิมีการก่อสร้างต่างๆก็ก็ช่างจ้าแต่ว่า ก็เกิดการอ่าผสมผสานกันได้จ้านี่ เพิ่นย่างไปเดี๋ยวนี้นี่จ้าดึบดับดึบดับอุ้ยน่ารักจังเลย จ้า โอ้หลายเติบอยู่คันว่าจับไปนี่แต่ว่าข่อยก็บ่จับเพิ่นดอกเพราะว่าให้เพิ่นมีวิถีชีวิตที่ ไปตามปกติเพิ่นจ้า จ้านี่แหละจ้าท่อมันสิออกมาจากทางนี้แล้วจ้านี่ จ้า เนี่ยเพิ่นมาในท่อนี่ จ้าข่อยพาไปเบิ่งในท่อจ้ะนี่ จ้า ไหลออกมาจากท่อ จ้าก็ตามติดชีวิต คุณหอยจ้า <laughs> ไปเรื่อยๆจ้า กาที่ หลังจากได้ท่านได้เบิ่งหอยแล้วคอยกสิพาอ่าเพื่อนๆไปขามแม่น้ำมูลด้วยการพายเรือไปจ้าตามกันไปต่อๆยั่วๆจ้าจ้าตอนนี้เสมอจ้างกสิพายเฮือ ขามไปจ้าเพื่อนๆก็จะว่าโอ้ใส่ชุดแบบนี้เข้ากับบรรยากาศบออ่าตอนนี้ก็เป็นไปไหลสไตล์ด้วยจ้า จ้าท่านนี้ก็เฮือก็ทยอยออกเรื่อยๆจ้า บ่ลืมนะจ้าบ่ลืมฝีมือเก่า <laughs> ได้พายเฮือไป นี่แหละจ้า พายออกจากฝั่งแล้วจะไปฟังพุ่นละจ้าพุ่น ไปฟังพุ่น บึดจำบึดจำบึดจำบึดแต่เธอทีนี้ จ้า ส่งไปแบบว่าอ่า อันนี้ขออภัยหลายเด้อจ้าบ่ได้ไออันนี้เราจ้า หันขาหลังให้ จ้า ไปทางนั้นเลยจ้า จ้าตามมา นี่แหละบึดจำบึดจำบึดจำบึด เขาก็แกล้งจ้า <laughs> เป็นเพจทางเลือกนี่ ก็จะต้องแกล้งด้วยจ้า อ้าวบึดจำบึดจำบึดจำบึดบึดจำบึดจำบึดจำบึดแบบไอ้อันนั้น แข่งเฮือ โอ้ โอ้โอ้ ล่องเรื่อยไปเรื่อยๆ จ้า เนี่ยพอแต่มันหมุนมาจะสิบอกเขากะ ดึงจะสิไปกันดึง ดึงขยับให้เขาทั้งฟังสิจ้า จ้า จ้า เนี่ยมาแล้วจ้า มันต้องอวยหยากแน่จะน้อยดึงเด้อ อ่า นี่ละจ้า นี่ละจ้าตามไปทางนี้เลย ยาวไปเลยไปถึงฟังเลยจ้า เปลี่ยนแป้งไปหลายเด้อ บ่ได้มาตั้งเกือบ บ่แม่นน้อยๆเกือบปียี่สิบปีแล้ว อ่า นี่ละจ้า อ่า อ๋อ ก็เมื่อยเมื่อยย้อนอยู่ <laughs> แต่ก็บ่เป็นหยังทำได้จ้า กะ ตามสิตามขึ้นฟังไปทั้งผุนเลยจ้า จ้าบัดนี้ก็เจ้าเฮือเขาเก็บไปเพิ่นก่อน อ่านี่ละจ้าแล้วก็ดึงเข้าไปจังซี่ ดึงมามีโซ่ตัวจ้า เห็นในเพิ่น จ้า อ่านี่ละตาม มาเรื่อยๆจ้า อ่าดึงแห้งๆนี่ละ ยก แห้งๆเห็นยังคุณพี่ ได้ป้าบอ
โอ้กำลังมา
จ้าจ้า ข่อยที่เบิ้งน้ำมูลสมัยเคยเล่นม่อนเล่นควายสมัยตะกี้นะ ว่าปลามันเปลี่ยนแปลงขนาดใด ดึงขึ้นนี่ละอึ๊บ อ่า มาเลยจ้านี่ละมองนี่ละจ้าสมัยตะกี้ เคย มาทำการเลี้ยงควาย ผ่านตะกอนถนนเส้นนี้คือเป็นอ่า เป็นเส้นที่เป็นแบบว่าเงาๆแต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็ได้เปลี่ยนไป หลายบ่คือแต่เก่า จ้าถ้ามาเลยจ้ากับเมื่อยอยู่จ้านิดหน่อย จ้าน้องกันกัน อ่า นี่แหละจ้าทางขึ้นสมัยตะกี้แต่ว่าเดี๋ยวนี้เปลี่ยนแปลงไปหลายแล้ว ตามไปยั่วๆเลยจ้า เดี๋ยวนี้กลายแต่เป็น ยูคาแล้วตัวจ้าเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้กลายเป็นยูคาโอ้ยเป็นตั้งเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แปดสิบเปอร์เซ็นต์ไปแล้ว ป่าเดี๋ยวนี้ เปลี่ยนแปลงไปหลาย ยังเหลือแบบอ่าเป็นใบให้อนุรักษ์ความทรงจำเก่าอยู่ยังเป็นป่าเก่าก็มีเหลืออยู่จ้านี่ กอไผ่ก็ยังมีอยู่จ้า ไผ่สิมาหาหน่อไม้ ตามไปเบิ่ง กันยั่วๆเลยจ้า นี่แหละจ้าไปเบิ่งเรื่อยๆเลยจ้า อ่าอันนี้ผู้บรรยายกับภาคบ่ออกคือกันตอนนี้เพราะว่าเมื่อยพายเหือจ้า อ่านบักเบิดจำเบิดนี่แหละแต่เจ้าของไอ้เซลงงัง ตามมาเลยจ้านี่ก็มีการก่อสร้างไว้สมัยอู้ยโดนแล้ว สมัยตะกี้ นี่แหละจ้า เป็นป่าโอ้ยขึ้นหอดอดีตเด้ ขึ้นหอดอดีตวันว่านที่ผ่านมา เคยอ่าลำบากในการ มาเลี้ยงสัตว์ ขันตามหาควายก็หาบ่ยากเพราะว่า ก็สิได้ฟังกะโลงเขาว่าที่เพิ่นแขวนไว้ในข้อไว้เดี๋ยวฮู้ว่าเออสถานที่ อ่าเพิ่นไปอยู่หม่องใดจังซี่นะจ้า ตามมาเลยจ้า น้อมอ่าก็ไผ่ก็ยังมีอยู่จ้า ตามไปเบิ่งยาวๆเลยจ้า อ่าดัง ขออภัยเด้อบรรยายก็สิอันเมื่อยๆนะจะน้อยเพราะว่าค่าพายเหือเมื่อกี้นั่นแหละเมื่อย เมื่อยพายเหืออยู่ อืมอดีตที่ผ่าน มานี่เดี๋ยวนี้กลายมาเป็น อ่า เขินว่าปลายุค่าหลายเติบ เป็นแปดสิบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ผลว่านี่ ก็ภัยก็มี นี่ละจ้า เพิ่นก็สิมาหาหน่อไม้ เพราะว่ายังเหลือหลายอยู่ตัวกอไผ่นี่ จ้ะ นี่จ้ะ กอไผ่ อืม พี่น้องท่านใดเพิ่นสิมาหาหน่อไม้ก็มาได้เลยช่ำๆนี่ นี่จ้ะ กอไผ่นะจ๊ะ ฝนตกใหม่ๆสิ นี่แหละจ้า ปลานี่เพิ่นเอิ้นว่าปลาท่ามเด้อจ้า ทาม คล้ายๆซื้อมหาวิทยาลัยอยู่ต่างประเทศ <laughs> เป็นปลาแปลว่าชาวบ้านแท้นี่เพิ่นเอิ้นว่าปลาจ้า ปลาท่าม มีกระเทือยมีไอ อาบอแอก เป็นที่ไอ อ่าที่เข้าใจกันเป็นการเลือกขานซื้อจ้ะอันนี้ก็คือมีน้ำฝนตกเด้นี่เนี่ยน้ำจ้ะ พากันไปเลยจ้ะ สถานที่ได้เปลี่ยนแปลงไปหลายเติบตัวมื้อนี้ก็เกิดความประทับใจหลายข่อยได้มา สานฝันเก่าๆที่เคยอยากมาจ้ะ รถซิ่งข้อยาว กะมาได้อยู่แล้วจ้ะแต่ว่าก็ต้องสร้างใหม่สร้างหยังแน่ อันนี้ต้นไอ้ ครับต้นบักเมาแต่ว่าพันได้ออกหน่วยดอกจ้าย่ามนี่ เนี่ย ตามมาเลยจ้ะปลา ปลาท่าม มาเลี้ยงหาควายสมัยตะกี้ก็ว่าเลี้ยงหลายปีอยู่ เลี้ยงห้าหกเจ็ดปีนี่แหละจ้าถ้าจำบ่ผิด จนว่าได้รับปริญญาจากมหาลัยทามเพิ่นว่าก็เฮ็ดหัวกันเด็กน้อยเล่นเวลามา ป่าจังซี่ก็ เอาไม้ มาเขียนวาดรูปนั่นรูปนี่สร้างแบบนั้นแบบนี้ แล้วก็ เป็นความสนุกสนานกันไปต้อนรับไอ้ปริญญาจังเฮ็ดหัวหัว กันไปก็เอาก่อนขี้ควายแห่งมาหลับจ้า สนุกสนานกันไปแต่ว่าบ่ได้เป็นการแบบไปหล่อเลียนนั่นจ้าแต่ว่าเฮาพูดถึงความทรงจำในวัยเด็ก ที่สนุกสนานจ้า ข่อยกับมาจังซี่ละมาเห็นบองดินใดไอ้งามๆเพิ่นก็สิวาดรูปนั่นรูปนี่ จ้า หมู่ข่อยเพิ่นก็คือกันเพิ่นก็เลี้ยง แต่ว่าคัน เจอกันก็มากินข้าวนำกัน บางทีคันมัวแต่เล่นหลายลืมแน่กะ ควายก็ไปอันนั้น ไปกินข้าวเขาก็เขาก็มาบอกอยู่เฮือนจ้า ตามมาอยู่ๆโอ้เปลี่ยนแปลงไปหลาย น้ำมูลกับบอก บ่บ่ค่อยมีเลยจ้าฝนจ้ามาแห้งๆไงเด้อมาตกแห้งๆมาตกใส่แน่ เปลี่ยนไป สรรพสิ่งล้วนเปลี่ยนแปลง จริงๆ สิไปตามหาแมงขับนี่ไปตามอยู่ไสน้อ นี่จ้าน้ำมูลในอ่า ทุกวันนี่ ได้เปลี่ยนแปลงไปหลาย น้ำก็บ่ค่อยหลาย จ้าท่านนี่ข้อยก็สิตอนมาเลี้ยงข้อยก็สิวาดรูปวาดหยังเล่นหยังซี่ เป็นอ่า จินตนาการของเด็กน้อยวาดไปวาดมา สร้างสรรค์งานกันไป ก็ม่วนดีถึงสิแบบว่า เฮาบ่ได้สิสิ เหมือนเด็กในกรุงเทพนะแต่ว่าเฮาก็ไว้ใส่สื่อม่วนๆ ควายก็ไปทางพุ่นแล้วเขาก็ว่าเรียนวาดงานบ้านนี่ไปจังซี่จ้า จ้าเท่านี้ก็สิอ่า มาปิดคลิปตอนนี้ก่อนเด้อจ้าเพราะว่าเวลาก็สิถึงสิบห้านาทีแล้ว ก็การโหลดการหยังก็สิจะสิได้บ่มีปัญหาจ้าก็มื้อนี้ก็สิเบิ่งสิ่งแวดล้อมสวยๆงามๆน้ำมูลทางพุ่นไปก็สิเป็นอ้อมแก้วจ้าแล้วเจอกันใหม่นะจ้าสวัสดีจ้า